วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นนะที่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องชอบเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเสียบแบตเตอรี่นะครับแล้วใช้งานได้นะเหมาะสำหรับการใช้งานกับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงอะไรแบบนี้นะหรือว่าใช้งานแบบพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับเราหยิบเครื่องไปเสียบแบตเตอรี่แล้วใช้งานได้นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะใช้สายไฟเสียบปลั๊กเพื่อใช้งานได้ตัวนี้ก็จะเหมาะสมกับการตั้งโต๊ะนะครับเพื่อใช้กับงานเยอะๆนะครับใช้ปริมาณมากๆนะเพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือช่างนะครับที่ก่อเกิดฝุ่นได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดนะครับเครื่องขัดหรือว่าเครื่องเจียนะครับอย่างเช่นตัวเราเตอร์อย่างนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ในงานดูดฝุ่นได้ดูดแห้งนะครับเพราะว่าในงานช่างเนี่ยส่วนใหญ่จะมีฝุ่นเกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะสิ่งสำคัญเราต้องป้องกันเรื่องฝุ่นให้ดีนะเพราะว่าไม่ให้เกิดปัญหากับตัวเราแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งครับสามารถใช้ในการดูดเปียกได้นะครับลักษณะที่มีน้ำแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเราลองไปดูการรีวิวนะครับตัวเครื่องดูดฝุ่นของ Dewalt รุ่นนี้กันนะครับว่ามีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครกำลังสนใจเครื่องดูดฝุ่นใช้งานสักตัวหนึ่งนะครับไปดูกันเลย
ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น DCV ห้าแปดสี่ แอล นะครับของ Dewalt นะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายแล้วก็สามารถที่จะเสียบสายไปได้ด้วยนะครับทั้งสองแบบขึ้นอยู่กับเราต้องการใช้งานรูปแบบไหนนะครับคุณสมบัตินะครับสามารถดูดน้ำได้นะครับสายเขาเนี่ยยาว หนึ่งจุดห้า เมตรน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดแปด กิโลกรัมนะครับปริมาตรที่บรรจุฝุ่นหรือว่าน้ำได้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ลิตรนะครับขนาดของท่อก็ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด มิล สามารถใช้ แบตเตอรี่ได้หรือว่าเสียบปลั๊กก็ได้นะครับทั้งดูดแล้วก็ทั้งเป่าได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของเขาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะ นี่นะครับตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านหน้าของเขานะครับส่วนด้านข้างนะครับตรงนี้สามารถใส่แบตเตอรี่นะครับ ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีสายมาที่นี่นะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เก็บที่ดูดนะครับเป็นหัวแบบแบน แล้วก็มาพร้อมกับคู่มือนะครับพร้อมกับใบรับประกันมาให้นะครับเครื่องมือของ Dewalt เนี่ยรับประกันสามปีนะครับแล้วก็จะมีตัว หัวต่อนะครับอันนี้เอาไว้ใช้งานนะครับร่วมกับตัว หัวดูดของเขาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับเราต้องปลดล็อกตัวนี้เราสามารถที่จะดึงนะครับแยกออกมานะครับเป็นกล่องสำหรับใส่เศษฝุ่นหรือว่าเป็นน้ำนะครับในกล่องนี้นะครับส่วนตัวเครื่องก็จะอยู่นี่เลยนะครับมีตัวกรองนะครับ มาให้สามารถที่จะถอดออกมาเคาะล้างได้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีระบบลูกลอยนะครับตัวนี้จะช่วยเวลาเราดูดน้ำนะครับน้ำที่เพิ่มปริมาณหรือระดับขึ้นมานะครับก็จะดันลูกลอยเนี่ยให้ไปปิดนะครับ ช่องนะครับด้านบนเพื่อไม่ให้ดูดน้ำเข้าไปในตัวเครื่องนะครับอันนี้ก็เป็นระบบของเขานะครับการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปกับตัวเครื่อง แล้วก็ปิดสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกระบบการใช้งานได้สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือการดูดนะ เราก็จะใส่ฝั่งนี้ ส่วนถ้าจะเป่านะครับ เราก็เปลี่ยนสายนะครับ มาเสียบฝั่งนี้เท่านี้เองนะครับ แบบนี้เลยนะ มันก็จะเป็นการเป่า เราสามารถเลือกใช้ระบบการใช้งานได้สองแบบก็คือแบบเสียบแบตเตอรี่นะครับ เสียบแบตเตอรี่เนี่ยเราก็เสียบที่นี่เลย สามารถกดใช้งานนะครับ ถือไปใช้งานที่ไหนก็ได้ แบบไม่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานเยอะๆ ใช้งานนานๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวเสียบกับสายไฟนะครับ เขาจะมีสายไฟมาให้ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะพันเก็บได้ที่นี่นะครับ กรณีที่ไม่ใช้งาน มาดูในส่วนของตัวสายดูดนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะให้มานะครับ สามารถยืดยาวใช้งานได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เป็นระบบแบบสายอ่อนนะครับ หรือเป็นท่อเฟกแบบนี้นะครับ ตัวหัวดูดของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ Air Lock นะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะ เครื่องมือที่มี ตัวหัวดูดมาให้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว เลื่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะสวมตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวหัวดูดเข้าไปแล้วก็บิดนะครับ แค่นี้เองนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เป็นระบบ Air Lock นะครับ แบบนี้นะครับ ใช้งานร่วมกับเครื่องมือของ Dewalt ได้ทุกชิ้นนะครับ ที่มีตัวหัวดูดมาให้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้งานกับที่หัวดูดของเขาที่เขามีมาให้ เราต้องใส่ ตัวหัวต่อนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ใช้กับตัว หัวดูดนะครับ ที่เขามีมาให้ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะดึงออกมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็จะใช้ร่วมกับตัวนี้ได้นะครับ ส่วนอีกหัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัว หัวแบบแบนนะครับ น่าจะกว้างนิดนึงครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้งาน ร่วมกันได้นี่ครับ แบบนี้ โอเคนะครับ ก็รีวิวตัวเครื่องประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับตัวเครื่องครับในเรื่องของการกันฝุ่นแล้วก็กันน้ำนะครับจะอยู่ที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ซึ่งตัวนี้สามารถกันหยดน้ำหรือว่าละอองน้ำเนี่ยได้ทุกทิศทุกทางนะครับอัตราการดูดจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า ลิตรต่อวินาทีครับ
ผมจะทดสอบนะครับ อย่างแรกเลยคือเปรียบเทียบระหว่างแบตเตอรี่กับแบบเสียบปลั๊กนะครับ ว่ามันดูดต่างกันหรือเปล่าโดยการดูดฝุ่นของขี้เลื่อยนะครับ ที่เราใช้ในการตัดไม้นะครับ แบตเตอรี่ที่ผมจะใช้นะครับ เป็นตัวนี้เลย หก แอมป์นะครับ แฟกโวลต์นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าดูดเป็นอย่างไรบ้างนะ เราสามารถกดสวิตช์ที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้เป็นการดูดแห้งนะเพื่อเปรียบเทียบระหว่างการเสียบแบตกับการเสียบไฟบ้านนะครับของตัวเครื่องที่เขาสามารถทำได้นะครับถ้าดูจากวิดีโอเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตัวการเสียบไฟบ้านเนี่ยเหมือนจะดูดได้เร็วกว่าแต่จริงๆผมต้องบอกตรงว่า ผมรู้สึกว่ามันพอๆกันนะครับถ้าตามแรงดูดที่ผมได้สัมผัส
การทดสอบที่สองนะครับ จะใช้ในการดูดน้ำนะครับ ในถัง นี่นะครับ น้ำประมาณหกลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างแบตกับตัว เสียบปลั๊กเนี่ยอันไหนดูดได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับการใช้งานดูดน้ำนะครับ ให้เอาตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราจะสามารถใช้ดูดน้ำได้เลยนะ แต่จริงๆถ้าจะใส่ฟิลเตอร์ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเปียกนะ อันนี้แนะนำว่าถอดดีกว่า
เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของการดูดน้ำเนี่ยนะครับระหว่างตัวเสียบแบตกับตัวเสียบไฟบ้านเนี่ยผมก็คิดว่าได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าดูตามวิดีโอนะครับสามารถดูดน้ำปริมาตรเท่าๆกันได้ใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะใช้แบตหรือว่าใช้ไฟฟ้าบ้านเนี่ยก็จะได้กำลังดูดที่ใกล้เคียงกันครับ
นี่นะครับ น้ำทั้งหมดจะอยู่ในนี้หมดนะครับ บรรจุได้อย่างที่เขาบอกนะครับ เจ็ดจุดห้า ลิตรนะครับ ประมาณนี้เลยนะ เพราะน้ำเมื่อกี้เนี่ยประมาณหกลิตรนะครับ ก็สามารถดูดได้
ในการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในงานช่างนะครับเพราะว่าถ้าดูจากวิดีโอนะครับผมใช้แบบไม่มีเครื่องดูดฝุ่นนะครับจะเห็นว่าฝุ่นต่างๆที่เกิดจากการตัดไม้เนี่ยมันก็จะฟุ้งกระจายไปทั่วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านของเราหรือว่าภายนอกบ้านของเราเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราใส่เครื่องดูดฝุ่นลองเปรียบเทียบกันจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแตกต่างกันอย่างได้เห็นได้ชัดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเครื่องดูดฝุ่นที่เราควรใช้ในงานช่างหรือว่างาน DIY ที่มันทำให้เกิดฝุ่นนะครับอย่างตัวอย่างตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขัด หรือว่าการเจียอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับตัวนี้เราก็ควรจะใส่เครื่องดูดฝุ่นด้วยนะแล้วยิ่งถ้าบ้านใครนะครับอยู่ใกล้เขตชุมชนหรือว่าติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากการทำงานก็คือเรื่องของเสียงกับฝุ่นนี่แหละครับดังนั้นเนี่ยไอ้สองสิ่งนี้เราควรที่จะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับตัวเราด้วยนะครับหรือว่าปัญหากับเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องดูดฝุ่นของ Dewalt รุ่นนี้นะครับสามารถใช้กับ เครื่องมือนะครับที่มีท่อดูดฝุ่นหรือว่าเครื่องมือที่ เกิดพวกฝุ่นต่างๆเนี่ยได้เกือบทุกชนิดนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวเราเตอร์นะครับเขาก็จะมีตัวท่อต่อเพื่อที่จะใช้กับเครื่องดูดฝุ่นมาให้แม้แต่จะเป็นข้ามค่ายกันเองนะครับอย่างตัวนี้ผมเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายของ Total นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่ผมใช้อยู่นะอันนี้ผมก็หาหัวต่อที่สามารถต่อใช้งานร่วมกันได้นะครับมันก็จะทำให้เวลาเราขัดเนี่ยฝุ่นต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะลดน้อยลงอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็จะเป็นฝุ่นที่เป็นขนาดใหญ่แล้วนะครับที่มันจะตกลงที่พื้น มานะครับส่วนฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยก็จะถูกดูดเข้าไปในเครื่องทั้งหมด อีกหนึ่งข้อนะครับที่ควรจะต้องทราบว่าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเรา จะดูดได้ตลอดเวลานะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีฝุ่นเนี่ยเข้าไปตันอยู่ในตัวฟิลเตอร์นะครับเราก็อาจจะต้องมีการถอดมาเคาะก่อนเพื่อจะให้แรงดูดเนี่ยมันกลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเศษฝุ่นที่หลงเหลือจากงานช่างของเราเนาะไอ้ไอ้ฝุ่นที่เป็นฝุ่นเล็กๆเนี่ยมันก็ถูกดูดเข้าไปในเครื่องหมดแล้ว อาจจะมีเหลืออยู่บางบ้างนะครับที่พื้นหรือว่าที่โต๊ะทำงานของเราเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยไล่ดูดที่โต๊ะแบบนี้ได้นะครับ ส่วนด้านพื้นด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะ ใช้ เครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยแปรงใส่หัวแบบเป็นหัวแบนแบบนี้ครับแล้วก็ไล่ดูดได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับของเครื่องดูดฝุ่นนะที่เขาสามารถทำได้แล้วช่วยงาน DIY ของเราได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยควรที่จะเคาะตัวฟิลเตอร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราคิดว่าใช้ครั้งเดียว คือใช้จนแบบดูดฝุ่นได้เต็มเต็มตัว เครื่องของเขาเลยไม่ใช่นะครับ ตัวกรองฝุ่นเนี่ยมันจะทำหน้าที่กรองฝุ่นไม่ให้เข้าไปในตัวเครื่องดังนั้นมันก็มีโอกาสที่มันจะ ตันหรือว่ามีโอกาสที่ฝุ่นมันจะเข้าไปอยู่ในตัวกรองนะครับ มันจะทำให้แรงดูดเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่เราก็ต้องมีการเคาะแล้วก็ใส่เข้าไปใช้งานใหม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้กับหลากหลายงานนะครับ อย่างของผมในงานก่อสร้างเนี้ยนะครับ เวลาเราจะทำการ ปูกระเบื้องหรือว่าจะทำงานอย่างเช่นการฉาบผนังอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการกวาดนะพื้นที่ของเรานะเราสามารถที่จะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ มาดูดนะครับฝุ่นของเราได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการล้างพื้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ย ดูดนะครับ ทั้งฝุ่นแล้วก็ทั้งน้ำที่เราล้างเนี่ยเข้าไปได้ด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์หรือว่าหน้างานที่เราเจอนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้
โดยที่ในการดูดเปียกเนี่ยผมแนะนำให้ถอดฟิลเตอร์ออกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเปียกนะ แต่ความจริงถ้าจะใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ใส่แล้วก็ใช้ดูดก็ได้เช่นเดียวกัน แต่มันจะเปียกเราต้องตากให้แห้งก่อนเอามาใช้ดูดฝุ่นอีกทีนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของการเป่าลมเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ลมเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากเหมือนเครื่องเป่าลมนะครับ แต่สามารถที่จะเป่าเพื่อทำความสะอาดฝุ่นที่ติดอยู่กับตัวเครื่องมืออะไรของเราแบบนี้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ เป็นการมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น ที่แบบสามารถใช้ทั้งเสียบแบตได้แล้วก็เสียบไฟฟ้าได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครสนใจก็ลองดูที่ใต้คอมเมนต์หรือใน description ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ